LONGWELL สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องเชื่อมไฟฟ้าระบบอินเวอร์เตอร์รุ่น MC-WELD MMA 200-3 นะครับ เป็นเครื่องเชื่อมไฟฟ้าที่สามารถปรับกระแสได้ตั้งแต่ 20 แอมป์จนถึง 200 แอมป์เหมาะสำหรับงานเชื่อมเหล็กสแตนเลส ต่อไปเป็นฟังก์ชันทำงานหน้าเครื่องปุ่มปรับแรกคือปุ่มปรับ Current ใช้ในการปรับกระแสในการเชื่อม ต่อไปเป็นปุ่มปรับที่ 2 ปุ่มปรับฟังก์ชัน Hot Start ฟังก์ชันนี้จะช่วยเร่งกระแสไฟตอนเราจุดเริ่มต้นอาร์คครั้งแรก เพื่อให้จุดเริ่มต้นอาร์คได้ง่ายขึ้น ต่อไปเป็นปุ่มปรับที่ 3 ปุ่มปรับฟังก์ชัน Arc Force ฟังก์ชันนี้จะทำงานเมื่อเราเชื่อมแล้วมีระยะอาร์คระหว่างลวดกับชิ้นงานที่ต่ำเกินไป ฟังก์ชันนี้จะเพิ่มกระแสขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้ลวดติดชิ้นงาน ต่อไปทางด้านซ้ายมือเป็นหน้าจอดิจิตอลแสดงกระแสในการเชื่อม ต่อไปเป็นหลอดไฟ power แสดงสถานะการทำงานของเครื่อง ต่อไปเป็นหลอดไฟ OC ถ้าไฟดวงนี้แสดงติดขึ้นมาแสดงว่าเครื่องผิดปกติ ต่อไปเป็นข้อต่อหน้าตู้ สีแดงคือข้อต่อหน้าตู้ขั้วบวก สีดำคือข้อต่อหน้าตู้ขั้วลบ ต่อไปเป็นฟังก์ชันการทำงานด้านหลังเครื่อง ตรงนี้คือสวิตช์ on off ใช้สำหรับควบคุมการเปิดปิดเครื่องเชื่อม ต่อไปเป็นพัดลมใช้ระบายความร้อนของเครื่องเชื่อม เครื่องรุ่นนี้ใช้ไฟ AC 220 โวลต์ สามารถเสียบเข้ากับไฟบ้านทั่วไปได้เลย ต่อไปเป็นของแถมของเครื่องเชื่อมรุ่นนี้ สายเชื่อมพร้อมคีมจับยาว 4 เมตร สายกาวพร้อมคีมจับยาว 2 เมตร หน้ากากมือถือ แปรงคอสแลกถุงมือ 1 คู่ คู่มือการใช้งาน เครื่องรุ่นนี้มีการรับประกันถึง 2 ปีเต็ม เรามาดูวิธีการต่อสายเชื่อมหน้าตู้ เราต้องปิดเครื่องเชื่อมทุกครั้งก่อนที่ทำการต่อสายนะครับ เพื่อความปลอดภัย โดยเราสามารถต่อสายได้ทั้งหมด 2 แบบ แบบแรกคือต่อสายเชื่อมไปที่ขั้วบวก สายกาวไปที่ขั้วลบ เหมาะสำหรับชิ้นงานบาง ไม่ต้องการความหลอมลึกสูง ต่อไปต่อสายเชื่อมไปที่ขั้วลบ สายกาวไปที่ขั้วบวก เหมาะสำหรับชิ้นงานที่ต้องการความหลอมลึกสูง โดยในที่นี้ผมขอต่อสายเชื่อมไปที่ขั้วบวก และสายกาวไปที่ขั้วลบ อันดับแรกให้นำข้อต่อของสายเชื่อมต่อเข้าไปที่ขั้วบวก โดยการหมุนให้แน่นพอตึงมือ ต่อไปนำข้อต่อสายกาวหมุนไปที่ขั้วลบ ต่อให้แน่นพอตึงมือ เท่านี้เราก็ต่อสายหน้าเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว
LONGWELL คุณภาพทนทานบริการสุดยอด พัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง